สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามารับชมรูปหล่อหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วปี 18 นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับ เขาอยู่ในเลี่ยมเก่ามาเลยนะครับ ก็เลย ไม่อยากจะแกะนะครับ แต่การส่องอาจจะมีแสงสะท้อนนิดนึงนะครับ มาดูภาพรวมกันก่อนเลยนะครับ ใบหน้าหลวงปู่นะครับ มีความลึกคมนะครับ ลักษณะจมูกอาจจะโดนมานะครับเหรียญ รูปหล่ออันนี้ ใบหน้าลึกคมนะครับ มีรายละเอียดชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ใต้คอมีเส้นนะครับ มีความละเอียดในการแกะบล็อกนะครับ ลายจีวรนะครับ มีความคมชัดนะครับ ลึกเป็นเส้นคมๆเลย แขนนะครับ กล้ามเนื้อ มีเส้นวิ่งนะครับ ด้านใน ตรงมือนะครับ เป็นแอ่งลงไปนะครับ นิ้วนะครับ ชัดเป็นแท่งเลย แยกเห็นเป็นนิ้วเลย เป็นร่องลึกเข้าไปนะครับ ปลายนิ้วมีร่องอยู่ไม่ติดชนกันซะทีเดียวนะครับ นะครับ บริเวณฝ่าเท้านะครับ คมละเอียดนะครับ เป็นการแกะที่ค่อนข้างละเอียด นะครับ ด้านล่างนะครับ หลวงปู่เพิ่มนะครับ คมนะครับ ถอดบล็อกมาได้ แกะบล็อกได้คมมากนะครับ รายละเอียดครบถ้วนนะครับ เรามาดูด้านหลังกันเลยนะครับ รายละเอียดจีวรนะครับ คมชัดนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับสำหรับรูปหล่อหลวงปู่เพิ่มนะครับ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือวัดกลางบางแก้ว ตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัดนะครับ ด้านล่างจะอุดนะครับเนี่ยครับ มีการอุด เป็นยันนะครับ แต่ไม่มีกิ่งนะครับ ไม่ได้อุดกิ่ง ลักษณะอุด ใต้ฐาน นะครับด้านหลังก็คมชัดนะครับ ภาพรวมประมาณนี้นะครับ มีความคมชัดนะครับและเนื้อหาแห้งนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ ครับฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆช่วยกดติดตามด้วยนะครับจะมีข้อมูลดีๆมานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ